เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีคนขอผมมาว่าอยากจะดูเกมที่พี่รีวิวโน้ตบุ๊กนั่นคือเกมนี้นั่นเองนะครับมีชื่อว่า Cyberpunk เว้ยเกมเนี้ยจะเหมือนกับเกม GTA เพราะว่ามันเป็น Open World แต่ว่ามันมีความเป็นเกมภาษาเดี๋ยวอยู่กับ Lamborghini สุดเท่ของพี่ภายในนี่ต้องบอกเลยว่าสุดหรูหราหมาเห่านะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูดีกว่ามันเปลี่ยนมุมกล้องได้นี่ โคตรอลังการเห็นไหมกราฟิกสุดยอดมากนะครับ ตัวนี้ต้องใช้กับการ์ดแรงๆถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดแรงนี่ผมแนะนำเลยนะเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวนี้จะพาทัวร์ในเกมว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเสียงรถนี่ต้องบอกเลยว่าเร้าใจสุดๆนี่ดูความสมจริงนะครับรถนี่โอ้โหมันเยอะแยะมากมายบนทางด่วนนะครับตรงนี้ด้านหน้า กำลังจะไปเที่ยวไหนกันก็ไม่รู้ เอาละไปเลยซิ่งครับรถเราแรงอยู่แล้วรถผมนี่แรงที่สุดเนี่ยบนถนนเนี่ย ความเร็วของผมอยู่ที่ประมาณ200ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับความเร็วสูงสุดอะสุดยอด ตีเป็นกิโลเมตรก็เท่าไหร่อะน่าจะเกือบเกือบ300ไหมหรือ300ไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยช่ำชองนะครับ ปกติเกมนี้ผมจะเล่นจอยแต่ว่าวันนี้มาเล่นเมาส์คีย์บอร์ดถ้าเราเล่นเมาส์คีย์บอร์ดเวลาเราเลี้ยวรถเนี่ยรถจะค่อนข้างเลี้ยวไม่นุ่มนวลนะครับแต่ก็พอขับได้ นี่เราขึ้นทางด่วนมาแล้วครับตรงนี้รถไม่ค่อยมีเพราะว่าเราแรงไงกูแซงมาหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรแซงมาหมดแล้วเว้ย เอ้ยได้อยู่เว้ยเฮ้ยขนาดเครื่องนี้ผมไม่ได้ลง SSD นะเนี่ย ปกติเกมนี้นี่เราต้องลงเกมใน SSD นะเพื่อจะให้โหลดฉากทันแต่ว่าอันนี้ เล่นในฮาร์ดดิสก์นะครับเอาอยู่เว้ย โหลดทันอยู่ไม่น่าเชื่อขนาดรถแรงๆ205ไปแล้ว207ไปแล้วโอ้โหสุดยอด ยาวไปยิงยาวยิงยาวข้ามจังหวัดไปเลย เดี๋ยวมันมีรถผมเนี่ยอีกหลายคันเดี๋ยวจะมาให้ได้ดูกันนะครับในวันนี้ ตอนนี้เราดูก่อนที่ว่าเราจะไปไหนดี ดูก่อนดูก่อน ผมว่าผมเข้าตรงนี้แม่ตรงนี้นี่ใจกลางเมืองเว้ย ตรงนี้แหละสุดยอดเอาล่ะเราจะ set waypoint นะมาที่นี่นะครับเพื่อเราจะไปเที่ยวกันเว้ยไปกลางเมือง เดี๋ยวคุณต้องไปทางไหนเฮ้ยมันให้ผมลงด้านนู้นเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขับแบบถูกกฎจราจร ถ้าลงทางนู้นนี่บรรลัยแน่ ไม่มีทางลงว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องไปต่อเอารถหาย <laughs> รถหายโอ้ยรถหายหมดเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอยู่ดีรถหายเฉยนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าบั๊กใน Cyberpunk รถมันหายแบบนี้นี่เอง เนี่ยสังเกตดูเมื่อกี้มันจะมีภารกิจที่เราจะไปช่วยตำรวจก็ได้นะครับ โอ้โห drift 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 เกือบชนคนตาย <laughs> ขับไม่คล่องขับเมาส์คีย์บอร์ดนี่ต้องบอกเลยว่าขับไม่คล่อง แต่พอได้โยพอขี่ได้ นี่ดูบรรยากาศแม่งโคตรสมจริงอะ่ะเมืองนี่ค่อนข้างที่จะสีวิไลนะครับข้างหน้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหวิบวับมากเลยด้านหน้านี้สะพานลอยหรือยังไง เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหอย่างสวย เฮ้ยไปขึ้นตรงไหนอะเนี่ย ไอ้ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแต่ว่าข้างบนนี้น่าจะขึ้นได้แต่ไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ไหนหรือมันเป็นรถไฟฟ้าวะ เออว่ะอาจจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้กูเลี้ยวตัดแบบนี้แหละ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ตรงนี้มืดมากเลยไม่มีใครเปิดไฟเลยเดี๋ยวจะเรียกรถมานะ เบื่อแล้วคันนี้ เราจะโทรเรียกรถเราให้มันมาส่งเว้ยรถผมก็จะมีหลายคอลเลกชันนะคันเมื่อกี้มีชื่อว่าคาลิเบิร์น แล้วก็จะมีอีกหลายคันนี่มอไซค์ก็มี ผมว่าเอาเป็นมอไซค์ผมดีกว่าก็คือนี่คันนี้นะครับคุซานางิ CT3X อ่ะซื้อมากับตังตัวเองเลย มายังมายังเดี๋ยวมันจะขี่มาส่งเรานะครับ เหมือนมันจะอยู่ด้านนู้นเหรออ๋อรถมันติดมันเข้ามาไม่ได้เว้ย วิ่งไปเอาเองได้อยู่ สังเกตดูชาวเมืองนะชาวเมืองนี่จะมีปฏินะสัมพันธ์ที่แบบสมจริงมากนี่บีบแต่บีบแต่ ส่งของเฮ้ย เหมือนตำรวจโทรมาว่ะ
Calling all NCPD subcon.
ตำรวจเหมือนจะมีงานให้เราทำเดี๋ยวผมปิดเพลงแป๊บนึง เพลงนี้มันชอบดังจังเลยอ่ะเรียบร้อย
Suspected organized crime activity reported on Martin Luther King Boulevard.
นี่ครับมี ภาษาไทยด้วยนะมีการแจ้งเหตุอาชญากรรม ครับ
Members of the Valentinos engaged in smuggling and trafficking operations.
เดี๋ยวตอนนี้ ผมต้องไปจุดที่ผม mark ไว้ก่อน ผมจะไปเที่ยวเว้ย
Group is led by Miguel Rodriguez, aka Gizmo.
ไปเลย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 เฮ้ยทำไมคันนั้นมาส่งด้วยวะเนี่ย มันมาส่ง คาลิเบิร์นผมด้วยวะ
Priors include second-degree murder and drug trafficking.
ผมไม่ได้เรียกคาลิเบิร์น
City's put out a reward for
กูเรียกมอไซค์ดันเอาคาลิเบิร์นมาให้กูด้วยเฉยเลย โอ้ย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 เหยียบหน้าเลยแม่งเกะกะ โทษทีโทษทีกูยังขับรถไม่ค่อยเป็น เอ้ย drift มาดิเล่นยากเล่นคีย์บอร์ดเนี่ย ผมเล่นเกมเนี่ยตั้งแต่ ต้นด่านนะครับที่เป็น chapter 1จนถึงตอนจบเนี่ยใช้จอยแม่งทั้งเกมเลย ไปเล่นจอใหญ่ 4K มันสะใจดีภาพสวยสุดๆเอาละตรงนู้นอีก ประมาณ200 เมตรนะที่เรา mark เอาไว้เขตนี่คือเขตชุมชนนะครับดูดิ ป้ายอะไรนี่ค่อนข้างที่จะสมจริงมาก อ๋อเรา mark ไว้ด้านบนนู้นเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะทำ quest นะครับแถวๆนี้สัก quest หนึ่ง มี quest อะไรให้ทำบ้างไม่รู้นะตรงนี้ นั่นมาให้เราอ้อมจังวะเนี่ยอ๋อแสดงว่ามันไป mark ด้านบนดิ เนี่ย mark ด้านบนเอาไว้ทุกคน จอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดูนี่มี quest อะไรแถวนี้บ้าง quest เหมือนจะมีหลายจุดเลยนะเนี่ยตรงนี้ อันตรายต่ำทำได้ โหแล้วก็ตรงนี้โคตรยากเขาบอกว่ายากมากครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยคือเกินเลเวลเรา ถ้าเกินเลเวลเรามันจะขึ้นว่ายากมากเดี๋ยวเรามาตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์เดี๋ยวขอเซตก่อนตอนนี้ผมปกติแล้วจะใช้ปืนพกอันนี้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอลองแผงๆใช้ดาบซามูไรดูเว้ย ไป มา quest ไปแล้วครับเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรใน quest เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ยซิ่งไปเลย หลีกไปหลีกไปพวกมึงอย่าขวางกูรีบ รีบเลยรีบเลยเฮ้ยต้องขึ้นนี่เลยเหรอเอาเด้เอาเด้หลีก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  ชนแม่งเลยไม่ต้องไปสนใจขี่ขึ้นมาแบบนี้แหละ ขึ้นนี่เลยยกล้อไปเลยเอ้ยเอ้ยมาอย่างนี้แหละจอดเรียบร้อยลง มีคนโทรมาแล้วนี่ไง งานจะขึ้นหรือจะ ลง
I need you to grab some goods.
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่สน
Rare ones, steel rods.
กูเข้าสู่ด้าน ในแล้ว สแกนก่อนมีอันตรายไหม อันนี้คือสามารถแฮ็กได้
Fell into the hands of a junkie who's got
มีความผสม Watch Dogs นิดๆนะครับ
I couldn't bear to see them go to waste.
สแกนดูก่อนว่าใครเป็นอันตรายบ้าง
Free the attachment and get to work.
ไม่มี ได้อยู่ได้อยู่ อ๋ออาจจะต้องขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเหรอเนี่ย
Wouldn't go in there if I were you.
อ๋อลงล่างเว้ย
Gallo,
ไปดูไปดูไปดู ใครส่งข้อความมาอีกวะ
he's lost it up there, you know.
เนี่ย เนี่ยข้อความที่เป็นภาษาไทยหมดเลยนะเขาทำมาดีมากแต่ข้อเสียคือมันแดกสเปคนะครับเช็คคอมกันนิดนึง ต้องระดับ 3060 ขึ้นไปนะเอาอยู่แต่เป็นรุ่นเก่าๆที่ลองมาก็จะมี 1080 นะครับกับ 1080 Ti ได้อยู่แต่ว่าไม่สุด ต้องปรับ low บ้าง high บ้างหูมันดุมากทุกคน ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องใช้ sniper อย่างโหด กระบอกนี้ไหวป่ะเดี๋ยวเอากระบอกนี้ดีกว่ากระบอกนี้ถ้าเข้าหัวน่าจะทีเดียวตายครับเปิดไปอุ้ยไม่ตายถ้าไม่ตายอย่างนี้งานงอกก็เนี่ย อุ้ยดูโอ้ยโอ้โหมันโยกหลบมันโยกหลบทุกคน เอ้ยเอ้ยเอาเด้อู้เฮ้ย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 นี่เกินเลเวลแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนี้คือเกินเลเวล เนี่ย โอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยอย่างโหดเลยว่ะ
The dark, huh?
สุดยอดอุ้ยอ้วกแตกครับอ้วกแตก ตายครับโอ้โหนี่ปืนผมนี่โหดมากเลยนะจะบอกให้ ปกติถ้าไม่แน่จริงนี่นัดเดียวนี่ตัวแตกนะครับ เข้ามาแล้ว ต้องระวังว่ะโอ้โหดูมากๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เก็บของเก็บของ โอเคเนี่ยพวกนี้เก็บได้หมด นะครับมีความคล้ายคลึง Fallout นิดๆนี่อะไรเนี่ย นะเปิดเก็บมา เหมือนเราจะต้องเข้ามาข้างในนี่เหรอ โอเคขึ้นลิฟต์อ๋อนี่อันนี้คือของที่ต้องเอาเหรอ เรียบร้อย ได้มาแล้วครับตอนนี้ ได้แล้วก็ออกเลยอ๋อคือมันดูแค่ตัวนี้ตัวเดียวไง มันไม่ได้โหดแบบว่าเจอเป็นฝูง เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันจะ มีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ไหม เปิดแล้วเรียบร้อยไปครับ ฝากก้านสแกน เฮ้ยฟ้านสแกนเดียมที่จุดส่งของอ๋อเอาไปส่งได้เลย แล้วก็น่าจะผ่านเลย quest นี้ เป็นไงได้ป่ะ งานสำเร็จเรียบร้อยนะครับ
I have the rods,
อ๋อได้แท่งมาแล้วเว้ย
which makes me a happy man.
พ่อก็ พอใจมาก
And that is rare, V.
นะครับ ปกติแล้วก็ค่อนข้างยาก
Rarer than the rain on the Egyptian desert on which Moses walked.
แต่ว่าเราก็ทำมาได้สบาย
But I digress.
ทีนี้ เหลือแต่ quest ไปหาฮานาโกะ
The contract is closed.
เดี๋ยวผมว่าผม จะ warp ไปแบดแลนด์
Payment on its way.
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแบดแลนด์นี่มันจะมีจุด warp อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถมาทางนี้ได้เลยเว้ยก็คือเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบใช้รถเรานะครับเราจะขึ้นไปจุด warp เลยปีนตรงนี้ได้เลยบอกว่าอุ้ยอยู่ด้านนู้นเลยเหรอนี่กูขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะเนี่ย อ๋อมันต้องไปด้านนู้นเดี๋ยว ไปทางไหนได้บ้าง คงจะต้องวิ่งบนไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะกันศาสตร์ <laughs> วิ่งบนกันศาสตร์แล้วก็กระโดดลงบนทางข้าม มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้ไปเลย มีใครเขาทำกันบ้างนอกจากพี่ เฮ้ยลีกพวกมึงเกะกะกันจริงนี่โยกวิ่งโยกวิ่งโยกปุ๊บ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 โยกหลบแม่อย่างพลิ้ว ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้นี่โดนใครฟันมาเนี่ยมึง มองหน้าด้วย เอาไปไป รายละเอียดเก็บงานได้สมจริงไปแบดแลนด์เดี๋ยวพาไปดูแบดแลนด์ แบดแลนด์นี่จะอยู่นอกเมืองนะครับ เขตไหนวะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือแบดแลนด์อ๋อมันอยู่ใกล้ภารกิจตรงนี้ด้วยนี่หว่าเอ้าเดี๋ยวมาทำภารกิจตรงนี้เลยพอดี ไปเลยครับเดินทางมาตรงนี้เอาแล้วทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่แบดแลนด์แล้วนะครับเดี๋ยวเรียกรถแป๊บหนึ่ง เอาเป็นคุซานางิ โอเค ด้านไหนอีกด้านนี้ด้านนี้เอามาถึงแล้วไปกันดีกว่า นี่มีบีบแต่เรียกเป็นยังไงครับ มา burn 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 ยางเลี้ยว burn ยางเลี้ยวนี่ มันต้องขับแบบเทพๆเอามือยัดเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ซิงกันเลยตอนนี้นี่มุมกล้องด้านหน้าก็ได้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกูจะทำ quest นี่หว่าแป๊บหนึ่งเราต้อง mark quest ไว้ก่อน อุ้ยนี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ มันไม่มีทางวิ่งไม่ใช่เหรอเนี่ย ข้ามไปก็น่าจะข้ามไม่ได้มันมีแท่ง barrier กันอยู่ ต้องไปตามทางเว้ย มาเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้อู้เฉียวกันมาแบบนี้เลยเหรอ ไป แล้วก็มันให้เลี้ยวขวาด้านหน้านี้เหมือนจะขึ้นทางตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องลงมาด้านนี้ มาเลยมาเลยมาเลย ยิงยาว ไปครับ อีก400เมตรนะครับผม แล้วก็เฮ้ยด้านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะมี quest ให้เราทำว่ะ เฮ้ยน่าสนน่าสนเข้าทางไหนวะเนี่ย เข้าทางไหนครับในนี้มีงานอาจจะได้อาวุธสีฟ้าๆแบบนี้ ตรงนี้เข้าไม่ได้อะ เข้ายากเข้าเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าซอยนี้เข้าซอยนี้อ๋อนี่ผมเจอทางเข้าแล้ว นี่แหละจอดรถไปนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะซุ่มอยู่ด้านนอกสำรวจดูก่อนว่ามันมีกี่คน มองไม่เห็นไว้ตรงนี้ข้างบนมีปะ ข้างบนไม่มีเฮ้ยกูสวมบทบาทเป็นสุดยอดซามูไรลุยเลยดีกว่า นี่ไปเลยอุ้ยหูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปขอสอยก่อนสองตัวนี้ เอาแบบเงียบๆนะครับจัดไป อย่างแรงครับผม เฮ้ยตรงนั้นถังระเบิด ปุ้มบุ้มบุ้มบอมเข้าไป เฮ้ยมันไม่ตายมันโดนถังระเบิดไม่ตายวะเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัวเรานี่คือถังระเบิดคือมึงตายแน่ๆนะ บอกไว้ให้นะครับ เอาละหลบอยู่นี้ก่อนค่อยออกไปยิงปั๊มเข้าหัวแตก เรียบร้อยแสดงว่าค่อนข้างอึดอยู่เหมือนกัน ดาบซามูไรพร้อม ดาบซามูไรพร้อมแล้วอุ้ยระวังระวังตรงนี้ถังนี้ไม่ได้ถังนี้ต้องยิงให้ระเบิดก่อน ไม่งั้นถ้ามันโดนเรานี่เราจะตายเอาละเรียบร้อยซามูไรพร้อมลุยตบตีมันมากเยอะ มาเลยนี่นี่นี่ตาย เอาละครับผมเก็บของเก็บปืนเฮ้ยระวัง sniper โยกมาโยกโยกโยกฟัน นี่ อึดเหรอเรียบร้อยเชือดเสร็จ เอาละขึ้นทางไหนได้บ้าง ขึ้นนี่ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเก็บปืนปืนเอามาด้วยเดี๋ยวเอาไปขาย โอเคครับผม เมื่อกี้ด้านนี้ยังเห็นอยู่ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังระเบิด ระวังระเบิดมาแล้วมาแล้วฟุบฟุบฟุบโยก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 เยอะเยอะเยอะ มาโอ้โหโอ้โหอีเชือดคอ ฟุบโยกมาโยกมาถึงแล้วมาเด้ใช้พลัง slow motion เชือดไปเฮ้ยเฮ้ยมีฝีมือบล็อกได้บล็อกได้เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นต้องอันนี้ ปั๊มปั๊มเรียบร้อยเละโอ้ยเลือดเย็นเลือดเย็น ได้ทักษะเลือดเย็น ตอนนี้ผมหนักมากเลย โอ้โหตัวมันหนัก ตัวมันหนักมีวิธีคือต้องเอาของทิ้งเว้ย ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน พวกอาวุธพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หลายอย่างเนี่ยจับแยกชิ้นส่วน จัดไปมีดกากๆแยกไปก่อน damage 100 กว่าเนี่ยเอาให้แบบพอได้เดินได้ก็พอนะ ปืนตอนนี้โอ้มีสีม่วงมาด้วยสีม่วงกระบอกนี้อันใหม่ อันนี้เอาออกนะครับสีขาวนี่ส่วนใหญ่เอาออกเอากูไปกดใส่ซะเดี๋ยวผมต้องมาใช้ปืนผมปืนพกอันนี้ดีกว่า อันนี้มันจะดีกว่าเล่นง่ายจริงๆเรียกรถมาก็ได้นะ เรียกรถมาแล้วก็เอาปืนแม่งใส่รถให้หมดเอาเฉพาะไอ้ของที่เราใช้ก็พอ เกมนี้มันมีเลเวลอัปเกรดอัพอะไรได้ของที่พื้นนี่ไม่เอานะ ไปครับไปที่ quest ต่อไปเดี๋ยวเราทำอีก quest หนึ่งเราจะจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยากจะดูกันบ่อยๆก็ฝากไลค์กันด้วยนะครับฝากแชร์กันเยอะๆถ้ามีคนดูเยอะผมจะมาจัดต่อ เอาละ เดี๋ยวใช้ถนนนะ เพราะไปทางนู้นลำบากนิดนึง โอเค แล้วก็นี่ซอกนี้ซอกนี้เมื่อกี้ที่เรามา ซอกแซกไป โอเคไปเลย อ๋อตรงนั้นเหมือนจะเป็นภารกิจของการตามหาแท็กซี่เหรอ แท็กซี่เดล่าเมนเหรอ โอ้ยต้องเข้ากองขยะงี้เลยเหรอโอ้โหอุ้ยกูใช้กองขยะในการจำโอ้สุดยอดยังไงเนี่ยมาไงวะเนี่ย มาแล้วแท็กซี่อยู่ไหน นั่นไงแท็กซี่ โอ้แท็กซี่ของเดลาเมนมาอยู่ถึงตรงนี้เลยนะครับ เราต้องทำการจูนสัญญาณก่อน โทรมาแล้ว
Get in.
เข้ามาดิ
We'll find it easier to
แล้วจะรู้ว่าคุยง่าย คุยง่ายก็ดีไม่ต้องเสียเวลา ไปลงไปคุยกับมันหน่อยเว้ย ดูดิทำไมไม่ยอมกลับไปศูนย์ ตัวนี้จะเป็นแท็กซี่นะครับ เจ้าของคือเดลาเมน เนี่ยเรามาเพื่อที่จะพามกลับบ้าน อ่ะ ต่อ ไป
Come on, let's get you back to Delamain.
ไปกลับบ้าน เดลาเมนตามหามึงอยู่
Your father dispatched you to collect his rebellious children.
นี่พ่อส่งมึงมา รวบรวมลูกๆเหรอ กูไม่ เชื่อ ฟัง
Hope y'all don't hold it against me.
<laughs> คงจะไม่ถือสากูนะทั้งนั้น
I'm a free spirit, an independent, literally thoughtful being.
จิตวิญญาณฉันเป็นเสรี เป็นสิ่งชีวิตที่มีอิสรภาพเต็มไปด้วย
Why would I submit to another?
ความคิดเป็นของตัวเองเว้ย
Family life's complicated. I get it.
ชีวิตครอบครัวมันซับซ้อน เว้ยกูเข้าใจแต่มึงก็ไม่ควรจะหนีออกจากบ้าน
None of you flew the nest. What are you after in this city of dreams?
นะ ไม่ควรจะมา ที่เมืองขยะแห่งนี้เว้ย
Same as you. I simply wish to live.
ก็เหมือนนายนั่นแหละวี ผมก็แค่อยากจะมีชีวิตส่วนตัว
Maybe I ought to figure it out with Del. Set some terms.
กูว่ามึงไปหารือกับพ่อมึงดีกว่า
Yes,
<laughs> พ่อมันคือไอ เด
terms there will be,
ลล่าเมน
but not with Delamain.
ตกลงไม่ได้นะครับ อ่ะ งั้นกูออกก่อน
Farewell, V.
ลาก่อนวี
You'd be wise to avoid me entirely.
คุณต้องรู้ว่าต้องออกห่างจากผมให้ไกลเว้ย อ่ะ เดี๋ยวกูรอออกมาก่อน ถอยออกมาก่อน เผื่อมันระเบิดตัวเอง เดลล่าเมน เจ้าของตัวจริงโทรมาแล้ว
I've re-established the link.
เอาละผมเชื่อมต่อมาได้แล้ว ขอบคุณมากวี เอาได้แล้วเหรอ เฮ้ย ผ่านแล้ว
Gotta say,
เอาโอเค
disturbing, that one.
เจ้านี่นี่ก็ปวดเอา เรื่องนะเนี่ย
Is that so?
กูขอระเบิดรถมึงได้ไหมคันนี้กูไม่ชอบเลยกดสตีนมากเลยเอา
I've transferred a share of your fee to your account.
ไป ระเบิดสักลูกหนึ่ง ดูนี่พังเปล่า มุม <laughs> เผาเรียบร้อย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้จบกับ Cyberpunk นะครับ 2077 ไว้แล้วนี้แล้วกัน ยังไงอยากดูต่อฝากกดไลค์นะครับกันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ